สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ RMUTP Update นะคะเช่นเคยเลยเดี๋ยวเราก็จะกลับมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนะคะที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทรพระนครของเราเช่นเคยเลยคุณผู้ฟังมาอยู่กับฝนนันทนาสีมาแบบนี้นะคะก็จะมีข่าวสารกิจกรรมนะคะเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในมทรพระนครนำมาฝากคุณผู้ฟังกันเช่นเคยเลยติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage ที่ RMUTP Live ค่ะ วันนี้นะคะก็อีกเช่นเคยเลยนะคะข่าวสารที่เรานำมาฝากกันนะคะเรียกได้ว่าแต่ละเรื่องนั้นก็มีความน่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับข่าวแรกวันนี้ค่ะก็ ทางมทรพระนครของเราค่ะได้มีการกำหนดถวายผ้ากฐินพระราชทานประจำปี 2565 นะคะเพื่อถวายพระภิกษุสามเณรที่จำพรรษาณวัดป้อมวิเชียรโชติการามจังหวัดสมุทรสาครค่ะซึ่งก็กำหนดจัดขึ้นนะคะในวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้เวลา 13 นาฬิกาค่ะ ทางมทรพระนครเรานะคะก็ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะคะร่วมอนุโมทนาในการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานได้ที่กองคลังค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศนะคะหรือจะสะดวกโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนก็ได้นะคะแล้วก็ส่งหลักฐานการโอนเงินผ่านทางอีเมล gad-coop@rmutp.ac.th นะคะเพื่อที่ทางมหาวิทยาลัยของเราก็จะได้ออกใบอนุโมทนาบัตรให้กับผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านกันต่อไปค่ะหรือถ้าหากว่าใครที่อยากจะร่วมอนุโมทนาในการถวายผ้าพระกฐินในครั้งนี้อยากจะสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะคะสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 026653721 ได้เลยค่ะ และสำหรับใครที่กำลังมองหางานอยู่นะคะวันนี้เรามีงานมาฝากกันด้วยโดยทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมทรพระนครค่ะตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครพนักงาน2ตำแหน่งด้วยกันนะคะสำหรับตำแหน่งแรกนะคะก็จะเป็นพนักงานขับรถนะคะจ้างเหมาบริการจำนวน1อัตราด้วยกันสำหรับผู้สนใจสามารถสมัครได้เลยตั้งแต่วันนี้ถึง 25 ตุลาคมนี้ค่ะส่วนตำแหน่งที่2นะคะก็จะเป็นการสอบแข่งขันเพื่อจ้างเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยนักวิชาการศึกษาปฏิบัติการค่ะงานวิชาการวิจัยและบริการวิชาการเทคโนโลยีดิจิทัลทางการศึกษาและบริการห้องปฏิบัติการจำนวน1อัตราเช่นเดียวกันค่ะสำหรับตำแหน่งนี้นะคะก็จะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมนะคะจนถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนเลยสำหรับทั้ง2ตำแหน่งนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านทางเว็บไซต์ rmutp.ac.th นะคะตำแหน่งแรกพนักงานขับรถยนต์เปิดรับสมัครถึง 25 ตุลาคม และตำแหน่งที่ 2 ที่จ้างเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยนะคะเปิดรับสมัครตั้งแต่ 15 ตุลาคมถึง 13 พฤศจิกายนนี้หากว่าสงสัยอะไรนะคะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 02 836 3000 ต่อไปที่ 4155 ได้เลยค่ะ มาดูกันที่ข่าวต่อไปนะคะเป็นข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องนักศึกษาของเรานะคะที่คว้ารางวัลชนะเลิศระดับภาคกลางนะคะเข้าชิงแชมป์ประเทศไทยในรายการ Macro Horica Challenge 2022 ค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนภพโสดโยมค่ะคณบดีคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาวลิตอุปถากค่ะรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาหัวหน้าสาขาและอาจารย์ประจำสาขาวิชาค่ะได้ร่วมแสดงความยินดีกับน้องปรเมศสายสุทธินะคะซึ่งก็เป็นนักศึกษาระดับชั้นปีที่ 3 เทียบโอนสาขาวิชาอาหารและโภชนาการของมทร.พระนครเรานะคะซึ่งน้องก็ไปคว้ารางวัลชนะเลิศมานะคะจากการแข่งขันปรุงอาหารจานหลักจากวัตถุดิบในกล่องปริศนาและวัตถุดิบท้องถิ่นในรายการ Macro Horica Challenge 2022 ค่ะและน้องก็ได้เป็นตัวแทนระดับภาคกลางนะคะก็จะเข้าไปชิงแชมป์ประเทศไทยต่อไปค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะน้องปรเมศสายสุทธิคนนี้ค่ะนอกจากจะไปคว้ารางวัลมาเรียบร้อยแล้วนะคะน้องก็ยังได้รับการคัดเลือกแล้วก็ยกย่องให้เป็นบุคคลที่ร่วมกิจกรรมของสถาบันแล้วก็มีความประพฤติดีงามประจำปี 2564 ด้วยจากวิทยาลัยเทคโนโลยีพงษ์สวัสดิ์นะคะแล้วก็เข้ารับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาค่ะเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมาที่กระทรวงศึกษาธิการก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องทั้ง 2 รางวัลเลยนะคะคนเดียวเนี่ยคว้ารางวัลไปเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจที่น้องจะเข้าแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยต่อไปด้วยก็ขอให้ฝึกฝนแล้วก็ฝึกฝีมือนะคะแล้วก็ไปหาประสบการณ์จากการแข่งขันรายการต่างๆต่อไปด้วยนะคะ มาดูกันต่อนะคะยังอยู่กันที่ทางด้านของคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะซึ่งคณาจารย์ของคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะก็ได้ร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินการแข่งขันทักษะทางวิชาการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าภาพระดับประเทศประจำปี 2565 ลดการเหลื่อมล้ำทางการศึกษาค่ะ โดยคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ของมทร.พระนครนะคะได้รับเกียรติจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะให้เป็นคณะกรรมการตัดสินการแข่งขันทักษะทางวิชาการโครงการจัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าภาพระดับประเทศนะคะแล้วก็การจัดงานมหกรรมการจัดการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าภาพระดับประเทศค่ะแล้วก็การแข่งขันวิชาการและทักษะวิชาชีพสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมระดับอาชีวศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปี 2565 นะคะการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในระหว่างวันที่ 2-4 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะที่หอประชุมชั้น 2 อาคารอเนกประสงค์วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ค่ะโดยรองศาสตราจารย์อภิรัตน์โสรสนะคะและอาจารย์ศักรินทร์หงส์รัตนวรกิจค่ะอาจารย์ประจำสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ประยุกต์นะคะท่านก็ได้เป็นกรรมการตัดสินงานประดิษฐ์ร้อยมาลัยงานประดิษฐ์จากใบตองและก็การแกะสลักผักและผลไม้ในการแข่งขันทักษะทางวิชาการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าภาพระดับประเทศประจำปี 2565 ลดการเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในครั้งนี้อีกด้วยล่ะค่ะ ทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะมาดูกันที่ข่าวจากทางศูนย์คลินิกเทคโนโลยีสถาบันวิจัยและพัฒนามทร.พระนครค่ะที่ได้ร่วมจัดแสดงผลงานแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ในงานเทคโนโลยีและนวัตกรรมของไทยประจำปี 2565 นะคะ Technomart 2022 ค่ะ โดยศูนย์คลินิกเทคโนโลยีสถาบันวิจัยและพัฒนาของมทร.พระนครเรานะคะได้เข้าร่วมงานเทคโนโลยีและนวัตกรรมของไทยประจำปี 2565 Technomart 2022 ค่ะโดยจัดแสดงแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์กล้วยสติ๊กกล้วยอบเนยกล้วยเบรกแตกนะคะจากโครงการหมู่บ้านกล้วยปลอดภัยชุมชนป่วยอึ้งภากรค่ะบางขุดจังหวัดชัยนาทนะคะและผลิตภัณฑ์น้ำหอมกลิ่นดอกจำปีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสมุนไพรนะคะไม่ว่าจะเป็นแชมพูครีมอาบน้ำเกลือแช่เท้าค่ะจากโครงการพัฒนาศักยภาพผลิตภัณฑ์จากดอกจำปีของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกจำปีหนองแขมนะคะซึ่งงานก็จัดขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตั้งแต่ช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนกรุงเทพมหานครนี่เองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทร.พระนครเราค่ะที่ฝนได้รวบรวมนำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังเรื่องราวข่าวสารดีๆแบบนี้ได้เป็นประจำเลย ผ่านช่องทางในการติดตามรับฟังรายการของเรานะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage ค่ะที่ RMUTP Live นะคะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับนักจัดรายการของเราทุกท่านด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาสำหรับฝนและ RMUTP Update แล้วครั้งหน้านะคะจะมีเรื่องราวอะไรนำมาฝากคุณผู้ฟังกันอีกอย่าลืมติดตามรับฟังกันนะคะวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ